I thought we had the key. โอ้ย ทำไมอะเรามีกุญแจแล้วนะ ทำไมเราไม่มีกุญแจแล้วนะ เรามีกุญแจใช่ไหมครับ อ่า
นั่นนั่นเจนใช่ไหม
เจน
เจน
เจน I'm trying to follow her. There's shit in the way. เฮ้ย สวัสดีครับทุกคน เอ่อ ขอโทษครับ รบกวนหน่อยนะ ได้ไหมครับ บ๊ายบายครับ เจน เจนหายไปไหน เปิดสิ เจน เจนหายไปไหนอ่ะ เล่นแบบไม่กลัวเลย ก็ไม่เคยกลัวขนาดนั้นนะ เอ้า ลองทางหรือเปล่าทุกคน เราลองทางหรือเปล่า เอาคิดว่าเราลองทาง จะไปไหนดี กำแพง กำแพงอะไร Hang on, Jane came this way. ทีนี้หรือเปล่า อ๋อ ไม่มีอะไรเลย ผีมาถูกแล้วเหรอ ที่นี่เหรอ ระวังนะ <laughs> ไม่ต้องพูดระวังนะ Ow, I'm going around in circles, everybody. เจนอยู่ที่ไหนอะ เฮ้ย ใช่ครับคุณบุญนี้ก็ก็ไม่รู้ว่าจะไปที่ไหน Can't climb up there. พี่ไปอะไรนะ สั้นก่อสร้าง อ๋อ ไม่ใช่ เดินระวังพี่เดฟเอ่อ ฟังไม่กลัวผี <laughs> เอ่อไปที่เครื่อง ลุงแดง อ่าอ๋อ ใช่อันนี้ได้เลย ใช่อันนี้ได้เลย เออ จะทำยังไงกับอันนี้ อ๋อ เราต้องไป ลงไปแล้วก็ ใช่ไหม ก็ต้องลงไป อ๋อ ไม่ใช่ Let's put it down first put it down first ใช่ใช่ใช่ แล้วก็ลงไป อ่า แล้วก็
สถานีข่าววิทยุกระจายเสียงท้องที่จังหวัดยโสธร
attach
รายงานข่าวการไล่ล่าจับกุมล่าสุดของนายพิชัยมานะไพบูลย์ ผู้ต้องหาในคดีลักรถจักรยานยนต์ ซึ่งล่าสุดนั้นนายพิชัยได้ขับขี่รถจักรยานยนต์พุ่งเข้าชนกับท้ายรถบรรทุกหกล้อที่ขนเหล็กเส้น จนเป็นเหตุทำให้เหล็กเสียบทะลุตาซ้ายเสียชีวิตคาที่
ว้าว เฮ้ย
โดยเบื้องต้นทางตำรวจได้เก็บรวบรวมหลักฐานอื่นๆ
เฮ้ย nasty บุนี่มันชื่อว่า Home Sweet Home โอเค บ่ะ Now what? ลองไปครั้งใช่ไหม ต้องลองไปครั้ง แน่นอน อ่า เออ กลัวอันนี้นิดหน่อย มัน มีความปลอดภัยมันค่อนข้างน้อย เอ้าเบรดมันอยู่ที่ไหนอะ โอ้ยเบรด เบรดกลับมาอีกครั้ง ฮัลโหล เอ่อ ว้าจะโดนหรือเปล่า Yeah น่าจะ โอ้ย lucky อ้าว <laughs> Sit down เอ้ยเอ้ยเอ้ย ตายแล้ว ตายแล้วอีกครั้ง ทุกคน แย่แล้ว แย่มาก โอเค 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 ครั้งนี้ก็ได้ อ้าว น่ารำคาญ โอ้ย Fast as fudge boy. มันกำลังตดหรือเปล่า เอ้าเปรตไทยไปไหนอะ รอดอยู่แล้วใช่ครับ ทุกคน เออ ก็ I'm so terrible at this. Oh. โอเคโอเคโอเค อีกครั้งก็ได้ รออีกครั้งก็ได้ Oh wow wow wow. Focus focus. อ่ะโอเค ห้ามโตดคุณเปรต ไม่ต้องโตดขนาดนี้มันแมนมาก ใจเย็นๆ เอาจะไป แถวนี้ได้ยังไง ใช่ครับคุณปูนี่ จะต้องไป ใต้โต๊ะอันนั้นหรือเปล่า อ๋อมันมีพื้นที่ปลอดภัยตอนนั้น อ่าที่นั้นก็ปลอดภัยใช่ไหม Pro Gamer Spec Pro Gamer Spec ง่ายดิ ง่ายดิ ทุกคนก็ง่ายนะ มันไม่ได้ยากขนาดนั้น เอ้า สวัสดีครับคุณเบรด โอเค ไปต่อ Jane! I think we have to do this. Uh, we have to do all this again. Fudge and heck.
เจน
Jane!
เจนนี่ผมเอง
We already did all this. สวัสดีครับเซลีนาเอาจะปรับกลับมาอีกครั้งด้วย เพราะว่า มันค่อนข้าง dark หน่อยเนาะ ทุกคน it looks as though we have to start. Does that make it any brighter? Yeah, it does. Okay, okay. Looks like we have to start not where we left off, but somewhere else. Which kind of sucks. ทุกคน Yesterday I didn't put it down. Didn't put what down? <laughs> How did you go with your exam คุณเซลีนาอ้าวทุกคนขอโทษล่วงหน้านะ เพราะว่าพี่เดฟก็ไม่สามารถเอ่ออ่านคอมเมนต์บ่อยๆนะขณะเราเล่นเกมนี้เนาะมันมันยากมาก เจน
เจน เจนนี่ผมเอง
เต็มอย่าอย่าเพิ่งมาอ่าสวัสดีครับคุณเบรดทุกคนรู้จักคุณเบรดหรือเปล่า พี่เดฟก็รู้จัก เอ่อ โอเคป่ะนี่ก็ได้ เอ่อ คุณเบรดทำอะไรอยู่ ก็ไม่รู้ Ah. Okay, we're gonna speed run this bit because we've already done it.
We already did this bit. I forget where the salapao is. อ๋อเราจะโดน โอ้ยเร็ว เร็วมากตอนนี้ เปิดอันนี้ได้ Uh, where's the card? We didn't get the card. Uh, where's the screwdriver? It's not there yet. Never mind. ไม่เป็นไร ไม่เป็นไรทุกคน เราต้องการเอ่อกุญแจอีก ว้าวระวังคุณเบรตนะ Oh, from Australia. เร็วมาก เร็วมากทุกคน คุณเบรต คุณเบรตค่อนข้างโกรธตอนนี้เนาะ อาจจะหิวข้าวหรือเปล่า คิดว่าอาจจะหิวข้าว Okay, now where's the salapao? I forget where the salapao is again. Oh, now we need the screwdriver, right? Or did we already do the salapao? หิวคนเออน่าจะใช่ น่าจะหิวคน เอ่อโอเค โอเค เอ่อจะไปหรือยัง คุณเบรตจะเห็นหรือเปล่าซาลาเปามันอยู่ที่ ทุกคน ใครรู้ว่าซาลาเปามันอยู่ที่ไหนอะลืมไปแล้ว โอ้เราจะโดนเบรดแน่นอน ไม่เป็นไรคุณเบรด Nobody here. Ah, ซาลาเปา is over there. รู้แล้วรู้แล้ว เห็นมือเบล็ด ไม่ได้กลัวขนาดนั้นนะ ไปไปซาลาเปา ไปเก็บซาลาเปา ไปเลย ไป Let's feed bread. โอเค กินเลย อร่อยไหมเปรต พี่อยู่ได้นานหรือยังครับแปดไปแล้วครับ โอเคทุกคนเอ่อ เราทำอันนี้พรุ่งนี้แล้วนะ เอ่อ เราจะไปทางไหนดีก็ไม่รู้ เราจะไปทางไหนดีก็ไม่รู้ ลืมไปแล้ว อาจจะเป็นแถวนี้ใช่ไหม จะกลับไปแถวนี้หรือเปล่า ไม่ใช่ เราจะกลับไปแถวนี้ก็ได้ ไม่ใช่ อ๋อแถวนั้น <laughs> เห็นแล้วก็ทุกคนเห็นแล้ว It's a game you're afraid of. ไม่ต้องกลัวเนาะ โอ้โอเคทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Home Sweet Home กับพี่เดฟ อี พี ที่สองนะครับ จะทำอะไรดี อี พี นี้นะ Illegal race ends with steel bar through the eye. อ้าว เจ็บมาก ไม่เป็นไร เอ่อ สมน้ำหน้าใช่ไหมครับ ทุกคน ขับรถแล้วแล้วขนาดนี้นี่
เจนไปไหนล่ะ
อะไรนะ เจนไปไหนล่ะ Jane is here. Find her. Well, she's not. She's definitely not. เล่นเก่งอ่ะ เอา เล่น เล่น เอ่อ เล่น part นั้น เอ่อ เมื่อวานนะ เราเราเล่นอันนั้นเมื่อวาน เจน อยู่ที่ไหนอ่ะ เอ้า อ๋อ ต้องไป ใต้โต๊ะ ต้องไปใต้โต๊ะ เปิดไม่ได้ เปิดไม่ได้ทุกคน โอ้โห อันนั้นมันคืออะไรเนี่ย อันนี้คืออะไรเนี่ย น่ากลัว น่ากลัวมาก Jane โอ้อันนี้มันคืออะไร Jane's Diary เอ้าอ่านไม่ออกมัน bright เกินไปมั้งเอ่อ I was up during the night again, not in the boardroom, but in the middle of the house. Seems like I couldn't get hold of my senses. I couldn't shake off the feeling that I was being watched from outside the house. Ow! I felt as if, as if it was the thing that tried to kill me in that nightmare. Jane! What is it? Why are you like this? That's คุณเบรตเนาะไม่เป็นไรมั้งมันมันแค่คุณเบรตก็เป็นหงุดหงิดนิดหน่อยเนาะคุณเบรตเป็นหงุดหงิดนิดหน่อยทุกคนรอแบบหนึ่งนะ ถ้าอยู่อยากจะมาในไลฟ์นี้เราก็พูดว่า English or Spanish อาจจะโดนบล็อกเนาะเพราะว่ามันไม่ไม่สนุกเอ่อโอเค เสร็จแล้ว resume โอเคเอ่ออาจจะ I should have gone here and I would have saved the game last time. Okay.
กลับมาที่บ้านอีกแล้ว
กลับมาที่บ้านอีกแล้ว
แต่เจนยังอยู่ที่นั่น เรา ต้องพาเธอกลับมา
But Jane อยู่ที่นั่น I need to get her out. Find a way back to help Jane. อ้าวเออ อะไรเนี่ย มันผีหลอกหรือเปล่า มีอะไรในตู้เย็นไหม เฮ้ย เชี่ยเกิดอะไรขึ้นที่บ้านเนาะดูสิ มันสกปรกมาก ไม่มีความวุ่นวายอะไรก็ไม่รู้ เฮ้หัวเราะทำไมอ่ะ อันนี้ไม่มีอะไรเลย โอเค ไม่มีอะไรเลย เอ่อ จะดู Oh, can't open that. I must need a key for that. In here? อ่า อยู่ใน bathroom ก็ได้ เอ้า เออกำลังอาบน้ำหรือเปล่า ขอโทษนะครับ เออ ไม่มีใครเลย เออ มีอะไรที่นี่ไหม <laughs> เออ ไม่มี เออ ทุกคนก็ไม่รู้จะทำอะไรดี เอ้า let's go upstairs let's go upstairs ป่ะไปดูสิ โอ้ยมันวุ่นวายมาก มีอะไรบนโต๊ะ ไม่มี มีอะไรที่นี้ก็ไม่มี มีอะไรที่นี้ ไม่มี เปิดไหม ไม่ได้ เข้าไปที่นี้ได้ไหม ได้เลย โอ้ <laughs> Jane's diary. Last night when I was about to sleep, I heard a noise from downstairs. My first thought was Tim. He was finally home, but then there was no one when I got there. I was pretty sure I hadn't been burgled, as everything was in place. Back. The only what? The only thing that caught my attention was a picture of me and Tim. It was falling. It kept falling even though I put it back up so many times. Maybe the frame holder was down. That was it. I didn't think it had anything to do with bad luck, right? Right? ใช่ไหมครับ อาจจะไม่ใช่เออ เออใครอยู่ที่นี่ไปข้างนอกไม่ได้ เล่นกีตาร์ไหม เล่นกีตาร์ไม่ได้ เฮ้ย เกิดอะไรขึ้นเนี่ยอยู่ที่นี่หรือเปล่า อันนี้มันเป็นห้องเจนใช่ไหม ห้องเจนก็เปิดไม่ได้ เฮ้ยทุกคน เราต้องการหากุญแจอะไรก็ไม่รู้ มันจะอยู่ที่ไหน จะอยู่ที่ไหนทุกคน ขอช่วยด้วย <laughs> ขอช่วยหน่อย พี่เดฟก็ไม่รู้ อยู่ที่นี้หรือเปล่า ไม่ใช่ อยู่ที่นี้อีกครั้งไหม ไม่ใช่ โอ้ย มีอะไรในทีวีโอ้ยทุกคน กลัวมากตอนนี้ <laughs> กลัวมาก